สวัสดีค่ะ วันนี้พิมมี่พามาชม ทุ่งนาสีเหลืองให้ดูนะคะ อันนี้ก็เขาปลูกไว้ทำเป็น น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันทุ่งนานี้ก็เขาปลูกไว้เยอะมากนะคะ มาตามมาดูด้วยกันนะคะ มันสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูให้ลึกๆนะคะ ก็สวยมากนะคะ คือแบบ แถวนี้เขาปลูกไว้เยอะมากนะคะ ชาวนาที่นี่เนาะ ก็เดี๋ยว พาไปดูด้วยกันนะคะ ตามมาดูด้วยกันนะคะ เดินชมด้วยกันนะคะ สวยมากนะคะ ข้างบนนู้นก็จะเป็น ทางเดินนะคะ เดินเล่นแล้วก็มีน้ำ มีน้ำ น้ำแม่ปิงที่นั่นด้วยนะคะ ข้างบนนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยกันนะคะ นี่ต้นไม้ อ๋อ มันน่ากินมาก ไม่รู้มันกินได้ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเขาทำ น้ำมันเนาะ แต่สวยมาก โห รู้สึกว่ามาแล้วแบบไม่อยากออกไปเลยนะคะ แบบ เยอะมากนะคะ ดอกเยอะมาก สวยมากเลยนะคะ สองข้างทาง รู้สึกว่าฟินมากเลยนะคะ สวยมาก ก็ ก็ไม่มี รถนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาของ เมือง Rotselaar นะคะ ก็พี่น้องของ ของทางบ้านนี่แหละค่ะ ทาง ทางใกล้ๆครอบครัวแถวใกล้ๆบ้านเนี่ย โห สวยมาก ถ้าเกิดเห็นกับตามันจะสวยกว่านะ วิวก็สวยมากเลยนะคะ เดินไม่เบื่อเลย อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ที่เบลเยียมนึงนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยอะ ดอกเขียวมาก มันหอม อืม ดอกมันหอมมากเลยค่ะ ถึงว่า มีอะไรที่แบบ ต้นมันก็น่ากินน่ากินนะคะ คือแบบ เขียวเป็นแบบ ทุ่งใหญ่กว้างขวางมากเลยค่ะ สวยมาก มาแล้วไม่อยากออกไปเลยค่ะ ก็ อยากอยู่ที่นี่นะคะ สวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวตั้งไปดูข้างหน้านู้นนะคะ ข้างหน้านู้นก็ยังมี หลายที่นะคะ ที่เขาปลูกไว้ อันนี้ก็แค่หนึ่ง หนึ่งที่แบบ อื้อหือ กว้างขวางมากที่เขาปลูกไว้นะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ว้าว ดูไม่เบื่อเลยค่ะ ข้างบนนะคะ โอ้ สวยจริงๆเลยนะ ถ้าเกิดคนที่อยู่เบลเยียมใคร อยากจะถ่ายรูปกับดอกไม้สีเหลืองนี่ก็เข้าไปที่ทุ่งนา ทุกที่ค่ะที่เขามีปลูกไว้เข้าไปดูเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านนะคะ แค่ไกลประมาณห้าร้อยเมตรนะ ห้าร้อย เมตรก็ มาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะว้าว ข้างบนนู้นก็มีคนปั่นจักรยานสองฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งทาง Rotselaar อีกฝั่งหนึ่งคันทาง เอ่อ แบตเตอร์คอมค่ะ ที่นี่ก็ทาน เดินเล่นนะคะ เขาก็ไม่มี อะไรให้ดูอีกมากมายนะคะ อันนี้ก็อีกสวนหนึ่งนะคะ สวนนี้ก็สวนอีกสวนหนึ่งนะคะ ข้างในนู้นก็มีนะคะ ว้าว ทำไมมันสวยขนาดนี้นะคะ อันนี้ถนนเข้าไปฝั่งนู้นนะ ว้าว สวยมาก สวยจริงๆ อือหือ ดอกไม้อะไรทำไมมันสวยขนาดนี้ ก็มีทุกปีนะคะ ที่นี่เขาจะมีทุกปีนะ อืม เขามี เข้าไปข้างในแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ดูเนี่ย เข้าได้ อืม เป็นแปร เป็นแปรอย่างนี้เลยนะ เพิ่งมารู้นะคะเนี่ย <laughs> สวยเลิศมากค่ะ สวยจริงๆ มาเริ่มชมดอกไม้ด้วยกันเนาะ สวยมาก เดินไม่เบื่อเลยนะคะเนี่ย สวยจริงๆค่ะ อากาศดีดีแล้วก็ดอกไม้ก็สวยมาก ถ้าไม่ได้ออกมาตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ถ้าเกิดใครว่างๆก็เดินไปชมได้นะคะ เยอะมากนะคะ ดอกไม้เยอะมากช่วงนี้นะคะ ดอกไม้สีเหลืองนี่แบบทุ่งนามีที่ไหนก็ไปเลยค่ะ เขาปลูกไว้ทุกที่นะคะ ปกติแล้วเขาไม่ได้ปลูกไว้แถวใกล้ๆบ้านนะคะ ปีนี้เขาก็มาปลูกไว้ก็ดีมากเลยนะคะ ก็ ไม่ต้องเดินไปไกลนะคะ <laughs> ดูมัน ดูเหลืองกว่า ว้าว แถวนี้บาง บางกว่าเมื่อกี้ข้างหน้านู้นเยอะมากเลยนะคะ อ๋อ ว้าว ดูไม่เบื่อเลยค่ะ สวยมาก ไม่อยากออกไปไหนนะคะ เข้ามาที่นี่แล้วรู้สึกว่า อ่า สวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินกันดีกว่านะคะ ก็โอเค เดินมาไปด้วยกันนะคะ ว้าว สวยมาก ดูไม่เบื่อดีนะ <laughs> สวยจริงๆค่ะ ก็รู้สึกว่า ไม่เคยได้ออกมาเดินใกล้ๆบ้านประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าปีนี้เขาปลูกเยอะมากค่ะ ปีที่เราไม่เห็นมีนะคะ ปีที่เราก็ต้องขับรถไปไกลๆถึงได้เห็นนะคะ ไกลมากนะ ปีนี้ก็เขาก็มาปลูกกันใกล้ๆบ้าน ดีมากๆเลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวจะไต่ขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ข้างบนนะก็จะเป็นแม่น้ำปิงนะ ว้าว สวยมาก เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นก็ถ่ายลงมาให้ดูนะคะ สถานที่ที่นี่แบบเยี่ยมสวยมาก นี่ค่ะ เขาปลูกไว้แบบ ถ้าเกิดเราขึ้นมาข้างบนนี่ก็แบบเห็นชัดมากสวยมาก ถ้าเกิดได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะแบบว่ายิ่งสวยกว่านั้นนะคะ แต่ว่าถ่าย ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็จะแบบไกลนิดนึงนะ มาชมด้วยกันนะคะ ดอกสวยๆของ อ่า เมืองนี้เนาะ เขาบรรยากาศดีๆ แล้วก็ลมปลิวมา <laughs> สวยมาก แล้วก็มี มีน้ำฝั่งข้างฝั่งก็จะไม่ได้ปลูกอะไรไว้ก็เดินอยู่ข้างบน สถานที่ที่เดินที่นี่สวยมากเลยรู้สึกว่า เอ่อ ไม่มีรถเนาะ ก็อยู่ข้างใน ข้างในจริงๆเนาะ ไม่มี ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงอะไรด้วยนะ มีแต่เสียงธรรมชาตินะคะมีเครื่องบินด้วยนะคะ คนละฝั่งค่ะ อยู่คนละฝั่ง สวยงามมากที่นี่ที่เขาแบบสถานที่ที่เขาทำไว้ให้ เพื่อเอาไว้เดินเล่นแล้วก็ปั่นจักรยานกันนะคะ ดูต้นมันนะคะ อวบๆแบบสวยมากนะ เขียวมากเลยอ่ะ อันนี้ใครบอกไม่น่ากินนะคะ เขาทำน้ำมันก็เออสมควรเป็นน้ำมันนะ แต่หอมมากค่ะ ดอกนี้หอมมาก อันนี้อยู่ในนู่นข้างใน อันนี้มันอยู่ในร่มเลยนะ โอ้โห เขาปลูกไว้เยอะมากปีนี้ วันนี้เมืองนี้อากาศดีมากนะคะ ก็มีแม่น้ำปิง แม่น้ำปิงสวยนะคะ บ้านนี้แม่น้ำปิงสวยมาก โอ้ สวยนะ มาเดินเล่นนะคะวันนี้อากาศดี ก็บางวันก็ดี อากาศดีดี บางวันก็อากาศไม่ดีเนาะ วันไหนที่อากาศดีๆก็ออกมาเดิน มาสูบอากาศมากนะ ก็อยู่แต่ในบ้านบางครั้งก็อาจจะไม่ดี ไม่รู้นะ สำหรับ พิมมี่ว่าอยู่ แต่ข้างในมันก็เหมือนกับไม่มีแรง <laughs> ออกมาสูบอากาศแล้วก็มาตากแดด หาวิตามินดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะ ก็ก็มีลมแต่ว่าอากาศมันไม่ร้อนนะ อ้าวไม่หนาวนะคะ วันนี้ไม่หนาวมาก รู้สึกดีมาก วิวสวยนะคะบ้านนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะคะ <laughs> ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ปลูกอะไรไว้นะคะ อันนี้ก็เป็น ของพวกเรานะคะ ก็ ไม่ได้ปลูกอะไร ของแฟนเรานะคะ เขาไม่ได้ปลูกอะไรก็ ของฝั่งคนอื่นนะ เขาก็ปลูกไว้นะ มี ที่นี้ที่มีอีกที่หนึ่ง ก็ออกจากบ้านมาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะคะ โอเค วันนี้ก็ให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ตามมาดูวิวสวยๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เนี่ยแหละค่ะที่เขามาผลิตเป็นน้ำมันพืชนะคะ นี่ดอก